คำสั่งจากเบื้องบน ภัยพิบัติเกิดแน่แต่ไม่รู้เมื่อไร ให้สังเกต ถ้าจังหวัดนี้เริ่มน้ำท่วม ให้รีบหนีให้เร็วที่สุด เพราะเขาล้างคนชั่ว คำทำนายจากหลวงปู่สุมโนภิกขุ หลวงพ่อเพชร ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ จากหลวงพ่อสุมโนภิกขุ หลวงพ่อเพชร แห่งสำนักป่าอรัญวาสี1เพชรบูรณ์ สำนักป่าอรัญวาสี2กาญจนบุรี เมล็ดธรรมจากขุนเขา ตอนภัยพิบัติ ลูกศิษย์ หลวงปู่ครับ ผมขออนุญาตถามนอกเรื่อง เรื่องภัยพิบัติอะไรแบบนี้ หลวงปู่ตอบ เอาอย่างนี้นะ แต่ข้าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เดี๋ยวเองไปที่สำนักข้าที่เพชรบูรณ์ สำนักข้าที่เมืองกาญเนี่ย ทำไมหนอ หลวงพ่อถึงสร้างวัดอยู่ในที่สูงอย่างนี้ แล้วศาลาอะไรก็ใหญ่โตมโหฬาร จุคนได้ 400 ถึง 500 คน แล้วก็เป็นวัดป่า ทำไมข้าบ้าสร้างศาลาอาคารแต่ละหลังเนี่ย ไม่ใช่หลังเล็กๆ ข้าสร้างไว้ทำอะไร ที่ข้าทำอย่างนั้น ข้าไม่ได้ทำโดยพละการ องค์สมเด็จเป็นองค์ที่สั่งให้ข้าทำ ข้าก็ทำ แล้วก็ภัยพิบัติเนี่ย มีแน่นอน 100% ลูกเอ้ย แต่คนดีที่มีศีลมีธรรมจะรอด บุคคลชั่วมันจะจมน้ำตายหากันหมด เพราะอะไร มันห่วงสมบัติ มันมัวแต่จะไปเอาของอันนั้นออก อันนี้ออก น้ำตุ้มมา ตาย ลูกศิษย์ ใช่ หนูก็เป็นเจ้าค่ะ เพราะว่าตอนน้ำท่วมที่ลำลูกกา หนูไปแบกตู้เย็นมาก่อนเลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่แบบว่ามันเหลืออยู่นะเจ้าคะ หลวงปู่ ความจริงเนี่ย มึงน่าจะไปงัดเสาปูนแบกออกไป ลูกศิษย์ หลวงปู่บอกว่าถ้ามีข่าวสึนามิเกิดที่ไหนนะครับหลวงปู่ หลวงปู่ตอบ ถ้าได้ยินข่าวว่าน้ำมันเริ่มท่วมจังหวัดสมุทรปราการนะ จงรีบออกจากกรุงเทพให้เร็วที่สุด อย่าห่วงอะไรทั้งสิ้น น้ำมันรถเติมไปให้เต็ม ทั้งแก๊สทั้งน้ำมัน แล้วตีรถออกนอกกรุงเทพให้เร็วที่สุด ถ้าจังหวัดกาญคิดว่ามันใกล้ดิ่งไปหาข้า ถ้าอยู่ใกล้เพชรบูรณ์ไปสำนักเพชรบูรณ์ รับรองที่เพชรบูรณ์ ถ้าน้ำมันท่วมภูเขาลูกนั้นก็ กูก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว แล้วก็ปักใต้นี่วัดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่ปัตตานีนะมันจะเหลือเป็นเกาะ เกาะก็ไม่ใหญ่โตเท่าไหร่หรอกที่เหลือเป็นเกาะนั้นก็เพราะบารมีหลวงปู่ทวดเหลือเป็นแผ่นดินเป็นเกาะอยู่เท่านั้นไม่ใหญ่โตอะไรมากมายจะเหลือเฉพาะที่วัดเท่านั้น นอกนั้นเป็นน้ำทะเลซัดหายหมด อินโดนีเซียมาเลเซียภาคใต้ประเทศไทยน้ำเนี่ยนะโน่นนะนะสระบุรีโน่น เอาอย่างนี้ดีกว่านะ เรือรบมันจะวิ่งอยู่บนยอดตึกใบหยกแล้วผู้คนจะตายไม่ใช่น้อยๆแต่คนดีมีศีลมีธรรมรอดไม่ตายคนเหี้ยทั้งหลายแลรับรองไม่รอดเพราะเขาล้างคนชั่ว ข้าก็พูดแบบนี้แหละตามภาพที่ข้าเห็นเกิดแน่แต่ข้าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ อยากจะรู้ไหมว่าเมื่อ100 ล้านปีที่แล้วอะทะเลมันไปอยู่ตรงไหน รู้จักภูกระดึงไหมรู้จักเขาวงพระจันทร์ไหมทำไมเปลือกหอยทะเลอยู่บนเขาวงพระจันทร์แล้วทำไมเปลือกหอยทะเลอยู่บนยอดเขาภูกระดึง ทะเลทั้งนั้นที่เรานั่งกันอยู่นี้มันท้องทะเลนะน้ำทะเลมันแห้งไปแห้งไปก็กลายเป็นแผ่นดินให้เราอยู่กัน และนี่คือบทสนทนาในเรื่องของภัยพิบัติของหลวงปู่สุมโนภิกขุหลวงพ่อเพชร ทีนี้ถ้าหากว่าเราลองสังเกตดูเรื่องของสัญญาณเตือนของภัยพิบัติครูบาอาจารย์หลายท่านท่านก็ได้เคยเตือนเอาไว้เหมือนกันโดยให้เราสังเกตสัญญาณเตือนดังต่อไปนี้ 1. หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงท่านเคยกล่าวถึงเรื่องของแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยเล็กๆไม่นับได้กว่า30ปีแล้วจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เกิดขึ้นให้สังเกตดูว่าถ้าเมื่อไหร่เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่เมืองล่มทั้งเมืองในประเทศรัสเซียหรือจีนอันดับต่อไปคือประเทศไทย 2. หลวงปู่หงวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์ท่านบอกว่าถ้าเกิดภัยพิบัติขนาดใหญ่ที่ประเทศที่ญี่ปุ่นอันดับต่อไปคือประเทศไทย 3. หลวงปู่สังวานเขมโกวัดทุ่งสามัคคีเมื่อใดที่ฝนตกต่อเนื่องกันไฟดับฟ้ามืดเหมือนตอนกลางคืน7 วัน 7 คืนท่านบอกให้หนีไปเขาใหญ่โคราช 4. หลวงปู่สุมโนภิกขุหรือหลวงพ่อเพชร สำนักป่าอรัญวาสี ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านบอกว่าให้สังเกต จังหวัดสมุทรปราการ ถ้าจังหวัดนี้เกิดน้ำท่วมเมืองเมื่อใดก็ให้อพยพ ท่านบอกให้มากาญจนบุรีก็ได้ หรือเพชรบูรณ์ก็ได้ 5. ครูบาชัยวงศาพัฒนา วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม จังหวัดลำพูน ได้กล่าวไว้ว่า หากเกิดเหตุภัยพิบัติร้ายแรง ไม่เกิดในปีพ.ศ. 2564 ก็จะไปเกิดในปีพ.ศ. 2565 ถึง 2567 แทน โดยเหตุร้ายจะเริ่มต้นจากทางภาคใต้ก่อน จากนั้นก็จะลามมาถึงทางภาคกลางและภาคเหนือในที่สุด ในเขตเมืองใหญ่จะอันตรายมาก จะเดือดร้อนวุ่นวายอย่างหนักไปทั่ว ไม่ต่างอะไรกับกะลียุคน้อยเลยทีเดียว 6. หลวงพ่อดาบทสุมโน ท่านมรณภาพไปแล้ว หัวใจกลายเป็นมรกต ท่านบอกไว้ว่าก่อนจะเปลี่ยนยุคขึ้นมาใหม่ เป็นยุคชาววิไลก็ย่อมจะมีอะไรอยู่บ้าง ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นก่อนจะเข้าสู่ยุคชาววิไลและคนไม่ดีตายหมด ภัยพิบัติจะมีทั้งดินน้ำลมไฟ ต่างประเทศจะหนักกว่า พวกที่มีฤทธิ์ทั้งหลายยับยั้งไม่ได้ เพราะมันเป็นเวรกรรมที่ได้สะสมไว้มานานแล้ว พวกมีฤทธิ์อาจจะตรงกับที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้กล่าวไว้ตั้งแต่ปี 2540 ฆราวาสที่ได้อภิญญาจะออกมาช่วยเหลือผู้คน ไม่รู้ว่าจะใช่พวกที่คุยกับผีได้ก็ไม่รู้ แต่พวกเขาก็ออกมาช่วยสังคมในตอนนี้ น้อมกราบในครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ